มาค่ะมาจะบอกนะคะว่างวดนี้คุณน่ะจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณจะต้องไปเอาตัวเลขที่ไหนถึงจะแม่น นะคะคนวันอาทิตย์นะคะเลขที่คุณควรจะแบบเฮ้ยเล็งเป็นพิเศษไม่ต้องตามใครเลยเล็งตัวเลขเป็นพิเศษคืออันแรกเลยคือไปเอาจากเบอร์โทรศัพท์3ตัวท้ายของคุณเอง
อ้าว
สมมุติว่าคุณมีโทรศัพท์อยู่3เครื่องคุณลองไปดูว่าคุณชอบเลขไหนใน3เครื่องนี้
อืม อ่า
ไม่ต้องเอาทั้งหมดค่ะทุกคนเอาแบบถูกจริตเอาแบบเฮ้ยเราใช้บ่อยๆเอาแบบเฮ้ยเราเอามาไลฟ์บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเอา 3ตัวท้าย
อื ม
กับ2อายุของตัวเอง
เอา
วันอาทิตย์นะจากเลขท้าย3ตัวเบอร์โทรศัพท์นะคะกับอายุตัวเองนะคะบอสวันอาทิตย์ก็ลองซื้อไป46อะไรอย่างนี้คนวันจันทร์
ครับ อืม อืมคนวันจันทร์นะ
นะคะ
ครับ
คุณควรไปหาตามออนไลน์อ่ะทุกคน นะคะแบบว่าตามออนไลน์เวลาเปิดโทรศัพท์มาโอ้ยคนเกิดวันจันทร์ได้ตัวเลข108ครูว่านะเยอะมาก แล้วก็หรือเพื่อนส่งมาบอก เพื่อนส่งมาบอกนี่ไว้ใจได้ไว้ใจได้หรือเพื่อนมาไลฟ์แล้วเพื่อนพูดตัวเลขหรือเลขข่าวดัง อย่างเช่น รถช่วยเหลือวัวควายก็ไปดูทะเบียนรถที่ช่วยเหลือวัวควายอย่างเงี้ยค่ะรถที่พาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลหรือรถที่อะไรก็ตามที่คุณเห็นน่ะนั่นแหละเอามาเลยอ่ะคนวันอังคารคนวันอังคารจะไปหาเลขได้จากที่ไหนคะที่แบบแม่นๆอันแรกเลยทะเบียนรถค่ะทะเบียนรถของตัวเองนะคะบ้านเรามีรถกี่คันไปดูเลยว่าชอบทะเบียนรถอันไหนถ้าเป็นครูเอามันทุกคันนะคะ
ของตัวเองนะ อืม อืม
เลขฝัน เลขฝันเฮ้ย ครูก็ฝัน
อืม
333 330อะไรประมาณนี้ค่ะเลขรถครูก็333
อืม
8998อย่างเงี้ย นะคะ ก็วนอยู่ตรงนี้แหละก็ซื้อมันวนอยู่ตรงนี้แหละอะไรประมาณนั้นนะคะหรือเลข CMC ใครที่ชอบเสี่ยง CMC ก็ซื้อจากเลขเสี่ยง CMC โอเค
อืม
นะคะต่อไปค่ะคนวันพุธกลางวันนะคะคนวันพุธกลางวันจะไปเอาตัวเลขที่ไหนมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะคะคนวันพุธกลางวันคะ 1คุณเอาจากเลขฝันของตัวเองถ้าไม่ฝันครูคะกินแล้วหลับดีดีไม่ฝันไปเอาเลขฝันคนใกล้ตัวนะคะครูคะคนใกล้ตัวหลับหนักกว่าหนูอีกมันไม่ฝันแน่ๆเพราะว่าหนูได้ยินแต่เสียงกรน
อืม อืม อืม
ไปถามลูกฝันไหมลูกวันนี้ลูกฝันไหมเอาให้หมดค่ะอะไรฝันของคนในบ้านนะคะเอาให้หมดนะคะทุกคนถ้าสรุปแล้วทั้งบ้านไม่มีใครฝันเลยล่ะ มึงคอยฟังคนอื่นเขาเล่าว่าเขาฝันว่าอะไรอ่ะกับเลขที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ ถ้าคุณอยู่หอพักอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่บ้านไปดูเลขค่ะว่าเลขอะไรเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ
เบอร์ห้องนี้ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้พุธกลางวันเบอร์ห้องก็ได้ทีนี้พุธกลางคืนค่ะพุธกลางคืนจะเอาเลขจากไหนคะ
อืม
พุธกลางคืนโอ้โหน่ากลัวมากเอาจากเลขคนตายหรือเลขงานศพทุกคนถ้าคุณเห็นแบบไม่รู้จะเอาเลขอะไรดีเปิดโทรทัศน์มาเห็นเขาตายดูซิอายุเท่าไหร่คนตายอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบแถวๆบ้านกูไม่มีใครตายกูก็ดูในโทรทัศน์ก็ได้วะอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเลขธูป
เออ
ง่ายสุดเอาเลขธูปนะคนกลางคืนพุธกลางคืนเอาเลขธูปนะคะก็เหมือนที่
ใช่
เพิ่งไหว้เจ้าที่ไปทุกคนค่ะจุดธูปนะคะได้ประมาณ846กับ346อะไรประมาณนี้เพราะเลขข้างบนเหมือน8แล้วเหมือน3 อย่างเงี้ยเฮ้ยเอาตามครูดีกว่าว่ากูไม่รู้ว่ากูไม่มีธูปจุดก็ซื้อตามครูไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะสำหรับคนวันพุธกลางคืนทีนี้คนวันพฤหัสบดีนะคะคนนี้นะคะ เลข3ตัวหน้าของบัตรประชาชนไปเอาบัตรประชาชนตัวเองมาดูถ้าเป็นคนต่างด้าวไม่มีบัตรประชาชนก็ไปเอาบัตรประชาชนสามีนะคะเนาะ อ่ะหรือพศเกิดตัวเอง นะคะพศเกิดตัวเองนะพศเกิดตัวเอง
อืม
ต่อไปวันศุกร์ วันศุกร์นะคะก็เอาอายุแม่ ไปถามแม่เลยแม่อายุเท่าไหร่ แม่ตายแล้วไปเอาอายุตอนตายแล้วอุ้ยแม่หนูตายมา10 ปีแล้วเอาตอนตายบวก10 ปีอายุแม่ตอนนี้เท่าไหร่นะคะหนูไม่มีแม่ค่ะหนูเกิดมาแล้วหนูอ่ะไม่มีแม่เลยอ่ะแบบว่าแล้วหนูไม่รู้วันเดือนปีเกิดแม่ ไปขอแม่ผัวเอ้าแม่ผัวจำวันเกิดตัวเองไม่ได้มึงไปขอแม่ใครก็ได้ไปเลยนะคะอ่ะส่วนวันเสาร์
อะไรอ่ะ
นะคะก็คืออายุคนที่เราฝันถึง เลขวันสำคัญ อย่างเช่นวันสงกรานต์วันที่ 13หรือเบอร์โทรตัวเองเบอร์โทรเรามันมีหลายตัวนะก็เอาเลขหน้าเลขหลังเลขท้ายเลขกลางเอามาเถอะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะอายุคนที่เราฝันถึง
อ่า ครับ
เลขวันสำคัญนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ตัวเองเลขหน้าเลขหลังเลขกลางเลขท้ายเอาไปเลยแล้วแต่นะคะนี่แหละค่ะคือเลขนำโชคของ
อืม อ่า
เลขนำโชคของคนที่จะเสี่ยงดวงในวันที่16 เมษายน 2565 นี้ <laughs> ได้กันเยอะไหมคะตัวเลข